สำหรับภารกิจในวันนี้ เมื่อเดินทางมาถึงจังหวัดชัยนาทเราขอท้าให้คุณโน้ตทิ้งชีวิตคนเมือง ตามหามนต์เสน่ห์แห่งชุมชนบ้านsapphaya
โน้ตรับคำท้า sapphaya จ๋าโน้ตมาแล้ว ไปกันเลย คุณลุงคะ คุณลุงคะ คุณลุงใช่คนsapphayaหรือเปล่าคะ
หน้าตาดีๆงี้คนsapphayaสิจ้า
ว้าว ดีจังเลยค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะ โน้ตได้รับคำท้าค่ะ ให้มาตามหามนต์เสน่ห์แห่งชุมชนบ้านsapphayaค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นที่ไหนดีอะค่ะ ถ้าหากว่าคนsapphayaรูปหล่อๆแบบนี้ใจดี ช่วยพาไปเที่ยวหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
ถ้าอย่างนั้นโน้ตไปด้วยได้ไหมคะ
เชิญเลยครับซ้อนได้เลยครับ
ได้เลยปุ๊บนี่ ไปเลยค่ะ ว้าว
เดินมาเหนื่อยๆเนาะกินน้ำไปชื่นใจก่อน
ได้ค่ะ
ปะเนียงโอเลี้ยงห้องขังหนึ่งแก้ว
น้องโน้ตขอด้วย1แก้วค่ะ เอ๊ะ ว่าแต่ว่าทำไมต้องเป็นโอเลี้ยงห้องขังด้วยอะคะ
คือโรงพักเราเนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นที่จองจำผู้ต้องหาที่ยังไม่ได้ฟ้องไม่ทันเนี่ยเวลาเขาอยากจะทานโอเลี้ยงเขาก็สั่งคนที่มาเยี่ยมให้มาซื้อสั่งโอเลี้ยงที่นี่แล้วก็ใส่กระป๋องนมไปส่งไปบนก็เลยมีสมญานามอะไรได้นามว่าโอเลี้ยงห้องขังนี่แหละโรงพักเก่าsapphayaประมาณ117ปีสร้างปีพ.ศ. 2444
โอ้โห
ร .5 ทรงมาเปิดปี2449
สวัสดีค่ะคุณสิงห์แดง
สวัสดีค่ะ
อุ๊ยขนมกล้องสีแดงขนมอะไรคะเนี่ย
ขนมหน้างาใครมาsapphayaก็ต้องกิน
โอ้ โอ้โห สวยทุกใบเลยนะคะ
อันนี้เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านของชาวsapphayaทำมาจากผักตบชวาที่เราตามแม่น้ำsapphayaนี่แหละ
เฮ้ยสดชื่นจังเลย
ลองมาพักผ่อนในรูปแบบใหม่แบบคนsapphayaไหมครับ
อุ๊ย แต่ว่าโน้ตเนี่ยนะคะเดินผ่านไปผ่านมา เห็นที่นี่มีรถเต็มไปหมดเลยค่ะ งั้นแสดงว่าการพักผ่อนที่นี่ต้องเกี่ยวข้องกับรถแน่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เรามีรถบ้านให้บริการในรูปแบบที่ไม่เหมือนใคร มีสถานที่ร่มรื่น และมีอาหารอร่อยๆ รอคุณอยู่นะครับ นี่แหละฮะคือที่พักสไตล์รถบ้าน เรากล้าพูดว่าเราเป็นหนึ่งเดียวในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเราทำทั้งระบบน้ำระบบไฟ ติดแอร์ แล้วยัง built-in เตียงและเฟอร์นิเจอร์เข้าไป
เห็นแบบนี้เนี่ยอยากจะพักผ่อนแล้วล่ะค่ะ
เชิญครับ
โอเค ว้าว บ๊ายบายค่ะ ความเรียบง่ายของวิถีชีวิต เอกลักษณ์และวัฒนธรรม ดึงดูดให้เราได้เข้าไปสัมผัสถึงมนต์เสน่ห์ของการท่องเที่ยว สถานที่ที่สร้างความทรงจำแห่งนี้ sapphaya